สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในวาระดิถีขึ้นศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน พบแต่สิ่งที่ดีงามไม่เจ็บไม่ไข้ มีโชคมีลาภ
กุหลาบขาวงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่นในตาราง สาม หก เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ เลขชุดสามตัว ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง สามหกเก้า ศูนย์สี่สาม เจ็ดสองสอง ศูนย์เจ็ดสี่ เลขชุดสองตัว เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์สองสองศูนย์ หกเก้าเก้าหก สี่สามสามสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ด ระวังเบิ้ลสองสอง ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขเด่นในตาราง สอง แปด เข้าสองตัวบน หนึ่ง เก้า เข้าสองตัวล่าง ใบเขียวทดลองสูตรใหม่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขชุดสามตัวบน หก สี่ ห้า หก สี่ เจ็ด ชุดสองตัว สี่ ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า แปด หวยหลวงพ่องวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขชุดสามตัวบน เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม ชุดสองตัว ห้า สาม เลขชุดสองตัวล่าง แปด สี่ เก้า สี่ แปด แปด เก้า แปด ชุดกัน แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ